ยินดีต้อนรับเข้าสู่ VTF Channel นะครับ วันนี้มาเที่ยวน้ำพุอีกแล้วนะ เย่หน้าหนาว คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ
ก็ยังไม่ได้ไปนะเซ็นทรัล
นี่ของกินทั้งนั้นเลย วันนี้บุกต้มไข่กันแล้ว ต้มไข่อีกว่า
ไปซื้อไอ้นั่นก่อน
ฮะ ซื้อตะกร้ามาก่อนเลย ไอ้ลูกไอ้ไข่เท่าไหร่นะ
40 บาทครับ
40เนี่ย
แม่นั่งรออยู่นี่นะ
นี่น้ำพุอย่างนี้มาแก้ว วันนั้นที่ถ่ายคลิปวันนั้นก็มาแล้วเนาะ หาที่วางก่อน
นี่ไม่มีคนเลย
ไม่มีคนเท่าไหร่นี่ เดี๋ยวไปถ่ายดูรอบๆเลย นี่ น้ำพุ นี่น้ำพุ นี่ เนี่ยที่เราต้มไข่ตรงนั้นเป็นบ่อนะ เดี๋ยวมาดูตรงนั้นมั่งนะ โอ้สุดยอดมาก เมื่อก่อนนี่จะเป็นภูเขาไฟนะ นี่ครับ เท่าไหร่กี่องศาเนี่ย น้ำพุร้อนสันกำแพงแรงดันธรรมชาติใต้พิภพ105 องศานะครับผม ใกล้ๆนี่ร้อนเลยนะ นี่ที่ต้มไข่เนี่ยเป็นบ่อ โอ้อยู่ใกล้นี่ร้อนมากเลยนะ <laughs> น้ำพุนะ <laughs> น้ำพุร้อนเลย นี่เขามานั่งแถวเซลฟี่ตรงนี้ได้นี่ <laughs> ไม่เสีย โอ้ยหนาวมาก อยากใกล้แล้วน้ำร้อนจังเลย จะได้ไม่หนาวเลย ก็ไม่ส่งเท่าไหร่เลยน้ำ นี่คนเริ่มมากันเยอะแล้วเนี่ย ใช่ ว่าไงครับป้า
ฮะ อะไรติดหัวน่ะ
<laughs> ฮะ
อะไร
ไหน
ไปเอาที่ไหนมา
อ๋อไปโดนโขดหัวนั่นนะดิ
อ๋อนั่งด้วยอ่ะ
ใช่
เอาหนูเอาไปจำที่ให้ได้
ครับ
ไปห้อยเอาจำที่ไว้
โอเค นี่ ซื้อไปแล้ว40 บาทเอง เพื่อเราไปต้มไข่
เอายัง
นี่เราต้องจำตรงนี้เลยนะ นี่20นะ เรียบร้อย ร้อนมากเลย
กิน
<laughs>
เห็นไหม
นี่ของเราอยู่นี่ไง
ของเราอยู่ไหน
นี่ครับ
ของเราอยู่นี่
นี่ครับ
เห็นไหม กี่นาทีลูก20
<laughs>
นาที
ประมาณ เท่าไหร่วะจำไม่ได้ <laughs> นี่ไง3 นาที5 ถึง 20 นาทีนะนี่ ต้องประมาณนี้ กี่นาทีก็ได้นะอย่าเกินนะ นี่ตายแล้วนะ <laughs> แม่ไทย <laughs>
ไม่ถึง
ตาทำยังอีก เนี่ยก้าเนี่ยก้า ไปทางนี้ไปทางนี้หรือไปทางโน้น ไอ้อันก็ได้มาหน้าอย่างบอลฮะหนึ่งสอง
แชะ
นั่นนะเอาลูกเอาพี่แดงคนเดียวห้อง น่า
<laughs> นะ นี่ครับใครจะมาก็มาเลยนะจังหวัดเชียงใหม่นะ น้ำพุร้อนสันกำแพง โอ้ยเฮียน้ำเปียกอะไรวะเนี่ย น้ำแร่ นี่ <laughs> ไข่เบิ่มเลย <laughs> ไข่เบิ่มเลย
โอเค
<laughs>
ไป
ใครก่อนบดกละเล่เล่เล่
ไปนั่งปะ
เกือบ60 ปี
นั่งนะตานั่ง
หน่อไม้เหรอตานั่งอ่ะ โอ้โห50 องศาเป็นยังไงวะ โอ้โหร้อน50 องศาเย็ดเข้ โอ้ ร้อนนะ
ไม่ต้องพูดมาดี
ตอนนั้น40พอดีอ่ะ10เนี่ย
อันนี้มันร้อนแก่ชุ่ม
นี่ผมครับ ไหนก็ได้เนี่ย
ฮะ ร้านสะพานนี่
เออ เอาเบาๆลงหน่อยก็ได้มั้ง ดอกไม้ สวยอะ
สวยไหม
สวยมาก
งาม
เป็นของแท้ไหมเนี่ย ได้นั่งเลย ไม่ไหนนะ ไม่เท่าไหร่เนี่ย น้ำมันสีก็ไม่ขุ่นเท่าไหร่แต่ว่าคนไม่ค่อยเยอะ เหมือนไปญี่ปุ่นเลย ได้ปะเนี่ย ตก ค่อยหย่อนค่อยหย่อนเลย
นั่งเอานั่งกระเทิบเอาได้ก็แล้ว เดี๋ยวไปฝากพุ่นข้ามไปฝากพุ่นไปนะ
เขาบอกเลยว่าที่นี่ดีมาก อ๋อ ระวังกางเกงเปียกนะ กาแฟก็มีขาย นี่ขนมมาด้วย อร่อยมากเลย ขนมเกลียบหลอดฮะ อร่อยมากเลย
ในกระเป๋านี่
นี่จะดี
ส้มตำอีสาน
ทุกคน
แซ่บนัว
ลงไปทำ
อย่าลืมกด Subscribe Comment and Like ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ